ก็เดี๋ยวขอเวลาลดเสียงก่อนนะ <coughs> ค้างอีก เสียงดังเกิน อืม ประมาณนี้ ขอขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม DomunZ ในรายการ อ่า DomunZ Gamer ที วี นะ อืม อยู่กับเกม เอ โอ อาร์ พี จี ชนิดหนึ่งที่เป็นเกมแนวที่แบบมันมากนะ ชื่อว่า GranAge นะฮะ โอเคครับ แล้วเลือกโอดินนะ โอดิน เซิร์ฟแน่นนะ ไม่รู้ทำไมเล่นทำไมมัน ก็วันนี้จะไปเล่นสายใหม่ให้ดูนะฮะ เออ สายคือสายนี้ออกมานานแล้วล่ะ แต่ก็นะ กว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปก็มีไม่ค่อยมีเวลานะวันนี้ วันนี้ใน อันนี้คือสายไนท์ Magician Assassin นี่ผมชอบเล่นมาก เพราะว่ามันงามมันดี Archer นี้กำลังเล่นอยู่ เล่นลำบากอยู่เหมือนกันนะ เพราะตีมันน่าเบื่อ เรียบสายใหม่ที่แนะนำอะ เราจะมาเล่นคลาสนี่นะ อะไรเนี่ย My Stick Template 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 เนี่ยอะไรฮะ ผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยฮะ คลาสที่สองของตัว คลาสที่สามของตัวนี้คือ Nemesis นะฮะ อืม เดี๋ยวมาตั้งชื่อก่อนดีกว่า ดูมัน อะไรดี เพราะผมใช้ชื่อดูมันอย่างเดียวทั้งตัวเนี่ย ดูมัน นี่ดีกว่า อะ อะไรดีวะ S S S อะไรเนี่ย S W S เออ นี่แหละ ตั้ง เนี่ยฮะ นี่ โอ้โห เกมนี้ก็เป็นเกมนะแบบ เออ ภาพน่ารักน่ารักไม่ได้น่าโหดร้ายเหมือนคาบาวอะไรอย่างงี้นะ ผมชอบเกมนี้มากเพราะว่า มันเป็นเกมยังไงดีอะ คือคอมกากๆก็เล่นได้อะครับ ถ้าคอม ถ้าใครเล่นเกมนี้คอมแล้วแหลกนี่คือ โอ้โห มาริโอนี่ก็แทบแย่แล้วมั้งเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เลื่อนขนาดนั้นนะ คือผมล้อเล่นนะ ก็ก็ก็เลื่อนกับเกมปกติแล้วกัน ผมจะทำแบบจนกว่าไอ้ตัวนี้เวลจะห้าสิบเลยดีกว่า เออ ข้ามไปนะ ผมจะข้าม ผมจะข้ามพวกเรื่องมานะ ผมไม่ชอบอ่านนะ เพราะอ่านไปมันก็แปลมั่วนะ ตัวนี้บินได้นะ เนี่ย ข้าม แล้วจะผมมาปั๊บเจอเต็ม ตัวนี้ถือว่าโจมตีแรงมากนะครับผม ค่า status เหมือนกับไอ Archer นะตัวนี้ แต่ว่ามันแค่เปลี่ยนเป็นตีใกล้เฉย แต่ว่าไม่รู้รู้สึกมันจะตีแรงกว่า Archer เยอะ Archer เขาบอกผมเล่นอย่างเบื่อเลยอะ ยิงยิงยิงไม่ไม่โดน เอ้ยไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าไงยิงแล้วมันแบบแปลกๆไม่ชอบเลย เดี๋ยวก็ทนเล่นมาเอาเอาสายปืน อืม กลับไปหมดแล้วนี่หว่า โอเค ไม่ใช่แล้วฮะ พอดีมีแขกมาบ้านนะฮะ ถ้าใครเคยดูรายการ The Pole นะฮะ จะมีอยู่คนหนึ่งฮะ <laughs> พิธีกรผู้หญิงมาบ้านผม เพราะเขาเป็นลูกสาวเพื่อน โอ้ยลูกสาวเพื่อนพ่อ เพื่อนตาผม ผมคงไม่เคยดู จำหน้าไม่ได้ <laughs> หน้าใครวะ ติ อืม ช่วงนี้กำลังมึนๆอยู่ ปวดหัวด้วย อืม ชุดแรกๆจะน่าเบื่ออย่างเงี้ย skill ไม่ skill ไม่ฉูดฉาดเลยฮะ คุณลองดูด้านหลังสิอี <laughs> หยุดไม่อยู่ ต้องกด skill อย่างเดียวครับ mana เป็นร้อยขวด ใช่ครับ intro ข้ามไปครับ ข้ามซิ โอเคครับ มาถึงตรงนี้ปั๊บ เปิด inventory ครับ กด I นะ เพื่อเปิดแล้วก็ใส่นี่ก่อนเลยนะ เนี่ย super rookie คือซูเปอร์มือใหม่นะ <laughs> ไอ้คว้าขว้างไอ้ตาเนี่ย มันนี่เหมือนแบบสัญลักษณ์เหมือนฉายาอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ super rookie ก็คือเริ่มใหม่เลยฮะ เนี่ย มันก็จะบวกค่ามันฉายานะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสร้างตัวละครใหม่นะผม มันจะมี item หนึ่งอยู่ในอยู่ในช่อง cash นี่ไงกล่องเนี้ย ทุกตัวสร้างตัวไหนก็ได้ตัวนั้นนะ แต่ว่าถ้าคุณเล่นก่อนแล้วก่อนที่จะมีกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ถึงตอนไหน เพราะมันไม่ มันไม่บอกนะว่าอยู่ตรงไหนก็กดไปเลยครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะเล่นทุกวันก็กดไปใช้ให้หมดนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณไม่มั่นใจตัวเองอะคุณก็อย่าเพิ่งกดใช้ไปนะ ผมมั่นใจครับผมเล่นได้ ผมแบ่งเวลาต่ออะไรช่างแม่งนะ เนี่ยนะผม อันนี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกตอนผมเป็นสิบแล้วกันนะ อันนี้คือความผู้ใช้ อันนี้จะเป็นพวกยาอะไรอย่างงี้นะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเราเยอะ เชื่อว่าล่ะ ไออุปกรณ์พวกเนี้ย เวลยี่สิบยังใช้อยู่เลยอะ แม่งดีจัดนะ ส่งมือไปก่อนเลยนะ แค่นี้เลือดเราก็เหลือ เราไปหัวแล้ว อันนี้จะเลือกอันไหนก็ได้นะ มันก็แล้วแต่เลือกนะว่าจะเลือกอันไหน ผมขอเลือกเร็วแล้วกัน ผมชอบเน้นตีเร็วหน่อย แล้วก็รับ quest ตรงนี้ ปึ๊บ เกมนี้นะ ความจริงเมาส์ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้ว จำเป็นแค่ช่วงแรกๆ หลังๆไม่จำเป็น ไอช่วงเปิดเกมมาเออจำเป็นอยู่ กดเพื่อกดเมนูอะไรเงี้ย เนี่ยทั้งเกมใช่ป่ะผมเวลาทำรับ quest สำเร็จ quest รับรางวัลอะไรเงี้ย ผมใช้แต่คีย์บอร์ดนี่แหละ จะเห็นใช้เขาตีแรงมากนะฮะ แต่ที่ผมเซ็งเหลือเกินนะฮะผม สำหรับเกมนี้นะ ก็คือ เวลาเราฆ่า monster นะฮะผม บางครั้งมันก็จะ drop ของพวกชุดอะไรอย่างงี้นะครับผม เชื่อป่ะล่ะ โอกาสน้อยมากที่ drop ที่ drop class เรานะฮะ <laughs> แม่ง drop แต่คลาสอื่น ไม่รู้ทำไม อย่างเมื่อกี้นะ ได้ archer มาแล้วได้คู่หนึ่ง drop มาไม่ใช่เรื่องเลย archer อีกตัวหนึ่ง เวลาเล่นตัวอื่นนะ เล่น drop ของได้แต่ archer ล้วนๆเลย ส่วนใหญ่อะ เราเล่น archer นะ ไม่เคย drop ของได้เลย อะไรออกมาไม่รู้ อืม skill แม่งเลย level up ละ เวลแรกๆเริ่มใหม่ level up ง่ายมากครับ วันนี้ผมลบไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย เพื่อ up เล่นใหม่มันรุ่งกว่า อย่างตัวเนี้ยความจริงผมก็เล่นไปแล้วล่ะ เปิดเป็นคลาสสองแล้ว แต่ว่าลบแล้วลงใหม่เพราะว่า เละมากครับ ไม่รู้จะพูดยังไงดีเละมาก คือ skill ใครไม่ตายเอาง่ายๆ โคตรสองครั้ง ตีแบบติด cri เนี่ยดอก Knight ได้อะได้ขวานมาของ Knight เอามาทำไม ถ้าซอสถ้าซอสซิงเกิลถือขวานนี่โอ้ไม่ไหว ได้แปดสิบแปดโก เอ้ยแปดสิบเอ็ดโก <coughs> คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ไม่รู้แนวหรือถ้าไม่รู้ เชื่อรู้เดี๋ยวผมต้องคัดอีกแป๊บนึง ผมต้องคัดแป๊บนึงนะ ผมต้องไปเคลียร์ไตของก่อน พอดีว่านั่นไงโลดิสละ รีบไปเร็ว จบ quest เลย ปะชิง โอเค ขอคัดสักระยะหนึ่งมาเดี๋ยวมานะ โอเคครับมาต่อนะ พอดีไปเคลียร์ได้มาแล้วนะ ก็ พอดีเพิ่งโหลด Resident หกเสร็จนะ มันก็เลยโอ้วันนี้เต็มอะ โหลดเรื่อยๆตั้งเล่นไปปุ๊บ ลืม save อะ ปั๊บต้องเล่นใหม่ขี้เกียจเล่นนะ ก็เลยไปเล่นเกมนี้ก่อนดีกว่า อัดดูได้ไม่นานแน่นอนนะ skill นี้เขาบอกว่าโหดจริงๆอะ เลเซอร์เนี่ย โอ้ อ่ะเขียนอ่านชื่อมันอ่านยากนะ เถาะใหญ่นี่ข้างบน อันนี้เอานี้ออกไปไม่จำเป็นต้องใช้ นี่ด้วย skill ไหนไม่จำเป็นผมไม่ใช้นะ แม่งลก space portal อันนี้ยานี่คือยานี่คือโอ้โห ของดีมากครับผม มันเนี่ย ถ้าใช้ดี ถ้าใช้ตอนนี้นะผม เลือดเต็ม mana เต็มแล้ว ถือว่าเป็นของที่ดีเวอร์นะ เอาได้มากันดีกว่า อันนี้คืออะไรสำหรับคนมือใหม่นะ อันนี้คือ Grand Sport ก็คือเป็นเป็นแบบมินิเกมที่เขาทางเซิร์ฟเวอร์จัดทุกวันทุกวันนะ ทุกเวลา เอ้ย แบ่งเป็นเวลาเวลา อันนี้ก็คือ Crystal Mode คือวิ่งไล่เก็บคริสตัลนะ ซึ่งผมไม่ชอบเลยมินิเกมอันเนี้ย เล่นยากทุกเกมเลย โดยเฉพาะ มันมีอยู่เกมนึงอะเกมคอลเลกชันนะผม เราต้องซื้อ skill ซื้อขวาอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่เอาอะ จะโชว์ให้ดูโหดยังไง ชับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยหายหมด <laughs> เกมนี้ผมมันมากอะสำหรับผม มันสาด skill ได้แบบเออสะใจมาก ผมถึงชอบเล่นเกมเนี้ย เมื่อก่อนเลิกไปแล้วกลับมาเล่นใหม่บริษัทใหม่มาเลยเล่น แล้วบอกว่ามันมาก จริงๆก็เล่นอยู่อีกอันนึงอะเป็น Blade Dancer ซึ่งก็มันเหมือนกัน โอ้ไล่ฟันไล่ฟันยืนยืนนิ่งๆก็ชนะได้ไม่ง่าย พอแม่งมี skill โหดวันหลังจะถ่ายมาให้ดูนะ ผมจะไม่ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะ เพราะว่า ยากจริง ผมว่าเอาไมค์ออกหน่อยดีกว่า เออประมาณนี้ก็พอ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะ ระบบ อุ้ยเชี่ยดังไป โอเค ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงเกมขออภัยผมตั้งค่าเริ่มมั่วแล้วแล้วการเรื่องเสียงไม่ค่อยถูก จะเหนื่อยให้ยากทำไมครับ เดินไปอย่างสง่างามอะ จะไปจึ้งจึ้งจึ้ง สวยงาม Double S นะ อีกแล้ว Archer อีกแล้ว ผมขอเอาเสียงนะครับ ไม่ไหวจริงว่ะ เออเขายังชั่ว อ๋อเขายังชั่วหน่อย มีเวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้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  โปะ มุ่งหน้าสู่วาเลียสวาลิสเป็นเมืองที่สองนะฮะ ชวิง เมืองนี้จะเป็นเมืองหลักของเมืองหลักในในตอนนี้นะครับผม คือเมืองนี้จะเป็นเมืองหลักตั้งแต่เวล หนึ่งไอเวลสามไอห้าดิ เท่าไหร่วะเวลสี่จนถึง ประมาณอ่า เวลยี่สิบกว่า
도와드리겠습니다.
ยี่สิบห้าป่ะวะ เพราะว่าเมืองนี้จะเป็นแบบเออเมืองหลักคือซื้อของหาของทำภารกิจอะไรอย่างงี้ พอเราเวลประมาณสิบกว่าสิบกว่าเวลนะเราก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งเป็นแบบ เป็นหุบเขาเป็นพวกดันแบบเอาเอาไว้เขาดันเฉยๆอะ เอาไว้เขาดันโดยเฉพาะอันนี้คือนอกจากเขาดันแล้วจะมีอย่างอื่นได้ทำอีกเยอะแยะ โอ้ย ตรงนี้เราให้เดินไปหาไอ้ไกด์นั่นนะฮะ ไกด์ที่เราเราเรา quest อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เราไม่ไปนะเราโดดนะไปชิง ปะถึงแล้ว ง่ายๆนี่คืออันนี้คือ assassin เวลห้าสิบสายนินจานะเรามาดูกันก่อน เอากล้องเอากล้อง โอ้โหเลือดแม่งสามหมื่น คนนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าจะเติมเงินนะฮะ ดูจากของที่เขาใส่แล้วมีแต่แบบเออแบบแรของแรแบบของแบบ ยังไงใส่แล้วออกมาเลยฮะ พูดยังไงดีวะ เติมล้วนๆนะครับเนี่ยของตัวเนี่ย นี่ก็เป็นสร้อยคอทองคำเอ้ยลืมเลย skill นี่มา skill นี้ก็โหดนะ
새로운 스킬을 습득하였습니다.
เกมนี้เวลแรกๆอะอัพง่ายมากหลังๆนี่ไม่ขึ้น อันนี้เอาอะไรดีวะเนี่ย critical critical อะไร critical ธรรมดาดีกว่า ปั๊บใส่ไว้อันนี้เป็น ลูกี้ธรรมดาซึ่งมันไม่มีมันมันบวกค่านะก่อนแล้วก็ไปใส่ รองเท้าเราก็ไม่ใส่นะเพราะเราได้รองเท้าดีกว่ามาแล้วนะ ก็เดินไปหาเลยแล้วก็กดรับ quest ก็ level up อีก เวลแรกเนี่ยมันดีเงี้ยผมมีความสุขตรงเนี้ย เวลแรก level up แล้วแม่งอ้าฟิน ผู้ดูแลสุสาน สำหรับผมว่าเกมนี้สนุกกว่า ซี ไนน์ เยอะเลย ซี ไนน์ มันแบบให้ลงแต่ด่านเดิมๆตอนแรกๆอ่ะอันนี้มันมีด่านหลายแบบเปลี่ยนมาเรื่อยๆไง บอกตามมาตั้งแต่บอกตรงๆนะผม ตั้งแต่ผมเล่นเกม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เก็บเวลอย่างเงี้ย ทุกเกมเลยนะ เกมเนี้ยเข้าใจง่ายสุดละ มันบอกง่ายเออมันแบบเด็กเล่นก็เข้าใจไว้ง่าย มาลำบากเนี่ยกูจะเก็บของ มาทำไม เก๋แล้วชัดเลยตัวเนี้ย โอ้ มึงจะมากันอีกทำไม มาทำหาพ่อนะครับ ไม่ใช่ บาปเกิน เอ้ย หยาบเกิน พี่หามา มาหา มาหาอะไรครับ มัวแล้วมึง อืม บอลละ ทุ่มลงมาครับ โหดปะล่ะ ดับเบิลเอส อีกแล้ว บอกแล้วตัวนี้มันโหด ตั้งแต่เวลหนึ่งแล้วก็โหดแล้ว อันนี้เป็นกล่อง กล่องไม่ใช่กล่อง เป็นยังไง กล่องแบบ เออ กล่องรู้แล้ว แต่เปิดดูแล้วผมขี้เกียจอธิบาย อธิบายไม่เก่ง เปิดไปเลยแล้วก็เปิดปุ๊บ แล้วก็ได้ของพวกนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือการได้รับโซมานะครับผม โซไปทำอะไรก็คือ ไอโซในเกมนี้ก็คือวิญญาณนะ เออ โซแบบวิญญาณแล้ว เออ โซก็คือเอาไว้แบบไอ้พวกอัปเกรด ไอ้อัปเกรดพวก skill นะครับ เนี่ย โซเก้าสิบแปดแล้ว แล้วก็จะอัปเกรดได้นะ แล้วก็มาดูเนี่ย ปุ๊บนี่ก็ใช้เท่าไหร่ หนึ่งร้อย หนึ่งได้การอัปเกรดนี่ นี่ก็หนึ่งร้อย แต่ผมว่าผมจะไม่อัปเกรดเวลนะ ไม่อัปเกรดนะ ผมจะเก็บไว้นานๆ ประมาณเวลยี่สิบแล้ว เออ อัปเกรด เพราะว่ามัน <laughs> ยังไงไม่รู้ มันมีความสุขมากกว่า Undertaker มาเดินมาเดินนะ Slasher โจมตีการฟันฟันศัตรู <coughs> เออ ผมบอกแล้วผมเล่นตอนไหนอยู่ ผมเล่นอันนี้อยู่ แล้วก็อันนี้ อันนี้เวลประมาณยี่สิบกว่าเอง อันนี้เวลสามสิบแปดแล้ว สามสิบแปด ส่วน Archer ผมจะเล่นตัวนี้ นะครับผม แล้วก็วิไอ Magician ที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้ตอนนู้นน่ะ ที่ผมเปิดหน้าต่างมาแล้วสร้างตัวละครน่ะ ผมจะสร้าง ผมจะเล่นเป็นปีศาจนะครับผม เพราะว่าอันนี้มันเป็นหมื่นสาย support เป็นเวทฮิวอะ ซึ่งผมเล่นคนเดียวนะ และนี่ที่เราจะเล่นก็คืออันนี้ เอามารับของกัน ผ้าคลุมนี้เอามาจากไหนครับ ผ้าคลุมนี้นะ มีผมรู้มีผมรู้อยู่สองวิธีอะว่าได้มายังไง วิธีแรกก็คือคุณต้องเวลสิบก่อน
습니다.
เวลสิบแล้วทำภารกิจหนึ่งอะ ต้องทำภารกิจอันหนึ่งมันจะมีให้แร่มาเป็นแร่สีฟ้ากดใช้ไปปุ๊บมันก็จะแดกของแจกของมา เลยอย่างคือเวลสิบคุณก็ไปรับไอ้ รับไอ้อะไรวะเดี๋ยวเดินก่อน คุณก็ไปรับ quest จากไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้สองตัวเนี้ย เออเนี่ย ตัวเนี้ย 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 ตัวเนี้ยฮะ รับ quest มาปุ๊บ เขา เรา เขาจะได้มินิเกมจากมันนะ คือสมัคร challenge นะ จะเป็นวอลเลย์บอลก็ได้ หรือเค้กก็ได้ เล่นสองครั้งครับ แพ้ชนะไม่เกี่ยวกันนะ คุณก็ได้ละ กล่องมา คุณก็จะได้กล่องเปิด เปิดมาก็จะได้พาผม แต่อยู่ได้สองวันมั้ง คือไอ้ของเกมนี้มัน แต่มันจะจับจำของดีๆมันจะจำกัดวันทุกตลอด ไม่ใช่ลิ้นพันละ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับสกายนะผม ก็มันก็มีแฟนคลับหลายคนนะ ที่มา <laughs> ที่หนึ่งมันจะมีนิดหน่อยนะผม ที่หนึ่งจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็มีคนคอมาก็ดีใจเหมือนกันแหละ แต่บางครั้งก็ไม่อยากจะรับนะ ไม่ได้ยิงหรืออะไรนะ หรือรังเกียจอะไรไม่ใช่นะ คือบางครั้งก็เล่นเกมอยู่อะไรอย่างงี้ ก็ไม่อยากจะรับมัน มันแบบเออแบบอะไรเล่นเกมอยู่มันไม่ว่างจริงๆอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าใจเพราะมีเด็กหลายคนมีเหมือนกัน อย่างอะไรล็อกเกอร์หรืออะไรแหละ ล็อกเก็ตอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ เมื่อก่อนก็เคยคุยกับเขาอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้คุยแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ยุ่ง โอ๊ะ ขอโทษน้องเขาด้วยนะ ผมไม่ว่างจริง บางครั้งผมเล่นเกมอยู่ ผมจะไม่ได้รับ หรือบางครั้งผมก็คุยกับเพื่อนอยู่อะไรเงี้ย ไม่ก็ไม่อยากจะให้คนอื่นมายุ่งอะไรอย่างงี้ เพราะคืออยากคุยก็คืออยากคุยเป็นการส่วนตัวมากกว่า ไม่ได้อยากแบบคุยแบบเปิดเผย แบบเออแบบเออมาคุยแบบเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่ค่อยอยากให้อะไร ไม่รู้ทำไม แล้วก็อย่างนึงคือไม่อยากคุยกับใครอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ หรืออารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย ผมจะไม่รับคอใครเลย แต่ถ้าผมแบบเอออยากคอจริงๆ เขาคอมาปุ๊บผมก็รับได้นะ ลงไม่ได้ อ้า อืม อืม บอกก็บอกไว้ก่อนกัน เดี๋ยวเขามาคิดร้ายใส่ผม ว่าผมจะได้แก้ตัวถูกด้วย ก็บอก ไอ้แล้วก็เก็บไอเทมมานะ ไปไอเทมครับว่าจะพืชนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดการโกรธขึ้นมา ทุกอย่าง ค่าทุกอย่างจะบวกไปหมดนะ ดู ดูมันความเร็วมันการตีมัน เขาจะพูดที่ว่านี่ไม่ใช่ซีด ไม่ใช่วีด วีดซีดเลยเนี่ย ไม่ใช่นะ เป็นเป็นเนี่ย ไอ ไอยังเห็นเนี่ย ไอบนรูปบนหัวมันเนี่ย ที่เป็นรูปแบบ เออ รูปเหมือน เหมือนอะไร เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ช่างแม่ง โอเค มาต่อนะ เมื่อกี้เป็นลบมาเรียบร้อย มาลบคาบาวมาแล้ว เต็ม เต็ม พื้นที่เต็ม <laughs> เดี๋ยวเวลสิบแล้วพอดีกว่า ผมก็ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ไดแล้วเงี้ยเออผมต้องรีบต่อเริ่มไดเริ่มเต็มแล้ว อธิบายก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้จะเป็น guardian หรือเป็นทหารรบของเรานะ เป็นทหารช่วยรบนะผม คือถ้าคุณกดใช้ปุ๊บมันก็จะแบบเรียกเสก monster ฝั่งเรามาปุ๊บ มันก็จะช่วยเราตลอดเวลานะจนกว่ามันจะหมดตายนะ ซึ่งผมไม่เคยเห็นมันตายสักครั้งทีเห็นมัน เห็นมันตายก็ต่อเมื่อเราจบเกมแล้ว <laughs> มันก็หายไปเลย ซึ่งแนะนำว่าอย่าใช้นะเดี๋ยวต้องเจอเอ้ย กลับมาทำไม คือแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้นะผมไม่ใช้แบบช่วงหลังๆอ่ะเพราะหลังๆอ่ะยากมากหลังๆอ่ะ เกือบ เลื่อนขั้น ขอให้ไปขอให้เราไปที่เอเจนต์โรเบิร์ตนะครับผม ขอให้เรา warp ไปที่โนเบลอารีนา อาเรียหรืออารีนาไม่รู้อ่านมั่ว ปึ๊บสองจะขั้นสาม อะไรเนี่ยโลดิสอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคมาต่อจะรีบแค่ไปรวดเร็วรวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่นนะครับผมเพราะเรามีเวลาไม่มากแล้ว เวลสิบเราพอนะเวลสิบเราพอนะโดดไปสิ เอ้าไม่โดดอ่ะเอาอย่างงี้ไม่โดด โดดไปสิ เออ อย่าโดดกลับมานะ เยี่ยม ต้องรีบนะผม ผมจะเล่นแบบไม่ไม่เล่นไม่แบบไม่มีลูกเล่นอะไรแล้วผมจะแบบไปปื๊ดๆเลยมาดู แต่อาจจะหัวเก็บของนิดหน่อย สัตว์อย่าเพิ่งมาค้างตอนนี้โอเคเยี่ยม เร็วไปเร็ว อย่ามาค้าง เกะกะ อ้าว เฮ้ย ขออภัยท่านผู้ชมนะฮะ เต็มอีกแล้วพื้นที่ผมเลยลบผมเลย Call of Duty Black Ops สองแม่งเลยครับ กำลังโหลดดูพอดีลบแม่งเลยโล่งกันเยอะเลยครับ แต่ก็เดี๋ยวจบพีแล้วแม่งนานเกินละผมไปดูมาเมื่อกี้โอ้โหอย่างนานอะ เรียบร้อยนะได้ได้แร่มาละ แล้วก็พุ่งมาเลย โดดจึง แล้วก็ลงมาตรงนี้ปุ๊บรับ quest ปุ๊บไม่ใช่สนิทเสร็จ quest ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บรับ quest ยังโอเคเก็บไปก่อน โอเคเรามาดูของกัน เอาไปเลยใส่ปุ๊บปึ้มโอเคครับโอ้ย อันนี้แรกที่ผมบอกครับผมกดใช้ปุ๊บเราจะได้ไอ้ผ้าคลุมมาครับ แต่อย่าเพิ่งกดใช้นะเพราะเก็บไว้ก่อน กดนี้ไป แล้วกดนี้ไป กดนี้ไป นี่ โอ้ยกระตุก ต้องรีบเล่นแล้ว แมลงวันมาจากไหนวะเนี่ย ไป อย่ามายุ่ง ไปเลยครับ
편지가 도착했습니다.
แมลงวันอยู่ไหน เฮ้ย ทำไมอ๋อ นู่นละ bye bye กลับมาทำไม โอเค ช่างแม่งครับ รับนะ นี่คุณกุญแจเปิดผนึกการ์ดนะ นี่คือ chain card นะ chain art เออ นี่กุญแจที่ว่าครับ เพื่อเปิดการ์ดนี้นะ อันนี้ อันนี้รับฟรีนะ เป็นวันจำกัด นี่ที่ผมบอก แล้วก็รี skill เพิ่ม เก็บไว้ เรามาใช้การ์ดนี้กันดีกว่าครับ ป๊าบเลเวลสอง ป๊าบเลเวลหนึ่ง ป๊าบเลเวลสาม ป๊าบเลเวลสาม ป๊าบเลเวลหนึ่ง อีกอันหนึ่งป๊าบเลเวลสอง ไอ้เหี้ย การ์ดมาแต่ละใบเนี่ยอนาถจริงๆ รับไปเลยครับ ไม่ใช่ ไป chain art ไปเพื่ออันนี้แรกตัวคุณเลือกกันนะเลเวลสองคืออันนี้ต้องเลเวลสิบเลเวลสามคืออันนี้นะ ซึ่งไม่มีข้างบนเลยนะช่างแม่งนะ เราก็ใส่ไป โอเคพอจบ จบแค่นี้นะผม เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับ แหลกศาสตร์ไปละ bye แล้วกูจะกดออกทำไม โอเค bye ครับ